ลืมลืมดูไปนะครับพี่น้อง เนื้อไก่อยู่ข้างบน แล้วก็มีเนื้อหมูด้วยครับ อันนี้ก็เลยกลายกลายกลายเป็นแกงพะแนงหมูกับไก่สองอย่างครับครัวพุงแตกสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มีเมนูแกงพะแนงไก่ครับผม วันนี้เราจะแกงแบบ ข้นๆคลุกคลิก หรือจะเป็นแกงคั่วพะแนงไก่แล้วแต่เรียกครับผม เนื้อไก่หั่นแล้ว กะทิ น้ำพริกพะแนง ใบมะกรูดซอยพริกซอยโรยหน้า ผงนัวน้ำตาล น้ำปลาเกลือประมาณนี้ครับพี่น้อง ไปแกงกันเลย ตั้งกระทะครับผมใส่กะทิลงไปกะทิเราไม่ต้องใส่หมดครับ เหลือประมาณนี้ เอาไว้ ราดหน้าอีกทีหนึ่งให้สีสันสวยงามครับผม เดี๋ยวรอให้กะทิแตกมันครับผม ค่อยใส่น้ำพริกลงไปนะครับ กะทิแตกมันสวยงามพี่น้องดูเป็นฟองเลยอ่ะใส่น้ำพริกลงไป พริกแกงลงไป อ่า แล้วก็ผัดพริกแกงคั่วพริกแกง กับกะทิให้เข้ากันให้หอมๆนะพี่น้องเนาะ หอมๆเหลืองๆไปเลย นี่ครับกะทิก็แตกมันใส่กับ น้ำพริกแกงครับผมเริ่มแล้วเดือดปุบปับปุบปับใกล้แล้วพี่น้องค่อยใส่ไก่ หอมได้ที่แล้วพี่น้อง ใส่ไก่ลงไปเลย คั่วกะทิกับพริกแกงเนี่ย เราไม่ได้กับผมไม่ได้กำหนดเวลานะครับว่า จะ กี่นาทีกี่นาทีก็คั่วให้มันแตกมันให้มันหอมครับผม ผัดให้เข้ากันครับ รอให้เนื้อไก่สุก หอมมากพี่น้องเอ้ย อ่ารอเนื้อไก่สุกนะครับ สูตรผมนะพี่น้องเนื้อไก่เริ่มสุกแล้ว ใส่ ปรุงรสไปเลยครับน้ำปลาพะแนงต้องหวานใส่ไปเลยไม่ได้ตวงนะพี่น้อง กะเอา
น้ำตาลน้ำตาล
อ๋อน้ำตาลครับพี่น้องน้ำตาลผงนัวไม่ต้องเยอะครับเนี่ยหนึ่งช้อนชาพอ น้ำปลาครับ ใส่ลงไป แล้วแต่ชอบเค็มชอบอะไรก็ใส่ไป อ่าเกลือนิดนึงนิดนึงกินนะครับเกลือนี่ครับ นี่ครับปลายช้อนพอ คนครับเดี๋ยวค่อยมาชิมรสชาติกันจริงๆแล้ววันนี้ น้ำตาลปี๊บหมดครับผม ต้องใส่น้ำตาลปี๊บจะนัวกว่าครับใส่น้ำตาลนี้ก็อร่อยเหมือนกันครับลืม ลืมลืมดูไปนะครับพี่น้องเนื้อไก่อยู่ข้างบนแล้วก็มีเนื้อหมูด้วยครับอันนี้ก็เลยกลายกลายกลายเป็นแกงพะแนงหมูกับไก่สองอย่างครับ แซ่บคือเกาพี่น้องเมื่อกี้ชิมแล้วครับพี่น้องแซ่บมาก ใส่ลงไปเลยใบมะกรูดพริกหั่นซอย เพิ่มความหอม นิดนึงครับผม แกงพะแนงเนี่ยเราใช้เนื้อสัตว์ได้ทุกเกือบทุกอย่างเลยพี่น้องเนาะที่มันไม่เละ เนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อ วัวเนื้อควายเนื้อเก้งเนื้อกวางเนื้อช้างเนื้อม้าเนื้อแพะ ได้หมด แซ่บคือเกากะทิที่มีอยู่หน่อยนึงครับราดลงไป คนนิดนึงพี่น้อง คนนิดนึงนะครับ นี่ครับ วันนี้เราทำแบบน้ำขลุกขลิก ข้นๆครับพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง แกงพะแนงไก่หมูปนกัน แกงข้นๆขลุกขลิกขลุกขลิกนี่ครับ แล้วแต่จะเรียกแกงคั่วพะแนงก็ได้ครับผม มาครับพี่น้อง ตักข้าวสวยร้อนๆมากินด้วยกัน แซ่บๆน้ำกันนะพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม